เกินไป
Toxic หน่อย
อะไรครับ
Toxic วันนี้มาทำอะไรครับ
ใส่เสื้อยืดธรรมดา
toxic เหรอ
<laughs>
อยากได้แบบไหนครับน้องๆอยากโดนกระทืบวะ
เออ อันนี้เจอกันเองนะครับ เอออันนี้เจอกันเองฝากบอกเขาหน่อยครับ
เล่นบาสเสียเหงื่อแต่อยากโดนกระทืบมากกว่าครับน้องๆ
<laughs> กูลงกูไม่ตัดด้วย
กูจะลอยแสกหน้ามึงให้ได้
เฮ้ยผมบอกเลยเอาลงเถอะผมอยากโดนกระทืบ
เออ
กูจะลอยแสกหน้ามึงให้ได้กูสาบานเลย
มัดรวมมาเลย เด็ดแหม่เมื่อวานนิดเดียว
ใส่
ไอ้เหี้ยนิดเดียวลูกนั้นน่ะ
อะไรกัน
เอาพร้อม
เย็ดเค
ตีก่อนขอโทษทีหลัง
แอร์โบ เฮียอะไรวะ โดนขอบแป้นหมดเลย
ลมแรงชิบหาย โทษลงก่อน
เว้ย โอ้ยโดน เย็ดเค
จับกุญแจแล้วเมื่อกี้
<laughs>
ถ่ายไว้ป่ะ ถ่ายไว้ถ่ายไว้เนี่ย
นิดเดียวนิดเดียว เออ อย่าหนอซ้ำได้